ทำไมเงินล้านต่อไปถึงเร็วกว่าเงินล้านแรก วันนี้ LET'S BRIEF จะมาอธิบายประเด็นนี้ให้ฟังครับ ต้องบอกก่อนนะครับว่าจริงๆเรื่องนี้นะครับว่าทำไมเงินล้านต่อไปถึงเร็วกว่าเงินล้านแรกที่เราหามานะครับจริงๆประเด็นนี้ไม่ใช่ secret ที่ซับซ้อนอะไรมากมายเลยนะครับแต่ว่าอยากจะพาทุกคนเนี่ยไปทำความรู้จักในเรื่องของอัตราผลตอบแทนแบบทบต้นกันก่อนนะครับหรือ compound interest นั่นเองนะผมเชื่อว่าคนที่สนใจเรื่องของการเงินรู้ดีกันอยู่แล้วนะครับว่าพลังของการทบต้นเนี่ยมันมหาศาลแล้วก็มหัศจรรย์มากเพียงใดนะครับผลตอบแทนแบบทบต้นนะครับจริงๆก็คือเป็นการนำเงินต้นมาบวกกับเรื่องของอัตราดอกเบี้ยที่เราได้นะครับแล้วก็ลงทุนทบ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 กันไปโดยมีตัว key factor สำคัญนั่นก็คือในเรื่องของสัดส่วนของเปอร์เซ็นต์ของอัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับทีนี้ถ้าเรานำเงิน หนึ่งแสน บาทนะครับไปฝากธนาคารนะครับแล้วก็ได้รับอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในรอบหนึ่งปีนะครับเงินของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งแสนสามพัน บาทนั่นเองนะครับก็จะแบ่งเป็นเงินต้น หนึ่งแสน ใช่ไหมครับแล้วก็ดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ ก็คืองอกอีก สามพัน บาทนั่นเองนะครับรวมเป็น หนึ่งแสนสามพัน บาทนะครับถ้าเรานะครับไม่ได้เอาดอกเบี้ยแล้วก็เงินต้นออกมาเลยนะครับก็คือเงินจำนวน หนึ่งแสนสามพัน บาทเนี่ยแล้วก็เอาใส่ลงไปอีกนะครับพร้อมกับอัตราดอกเบี้ย สามเปอร์เซ็นต์ เท่าเดิมนะครับเงินของเราก็จะงอกเป็น หนึ่งแสนหกพัน กับอีกเก้าสิบ บาทนะครับเนี่ยนะครับคือพลังของการทบต้นนะทบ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 ไปเรื่อยๆนะครับโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเอ่อถ้าเราต้องการเก็บเงินให้ครบหนึ่งล้านบาทนะครับโดยลงทุนอย่างสม่ำเสมอทุกเดือนก็คือใช้หลัก ดี ซี เอ เนาะโดยมีอัตราผลตอบแทนเนี่ย สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนาะ ถ้าเราลงทุนเดือนละ สองพัน สี่พัน แปดพัน หมื่นหนึ่งภายใต้อัตราดอกเบี้ย สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกว่าจะได้ล้านแรกเนี่ย เราจะใช้ระยะเวลากี่ปีนะครับก็ถ้าสมมุติว่าเราเนี่ยครับลงทุนเดือนละ สองพัน บาททุกเดือนเลยทุกเดือนเลยแล้วก็มีอัตราผลตอบแทนอยู่ที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ กว่าที่เราจะมีเงินหนึ่งล้านบาทเนี่ยเราต้องใช้ระยะเวลามากถึง สิบหกจุดห้า ปีหรือว่า สิบหก ปีครึ่งนั่นเองทีนี้เราปรับใหม่ครับเราลองเปลี่ยนจาก สองพัน เป็น สี่พัน นะครับอัตราผลตอบแทนเท่าเดิมนะครับก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ เนอะเราจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สิบเอ็ด ปีกับอีก สาม เดือนครับถึงจะได้ล้านแรกนะ แต่หลายคนก็มองว่าโอ้ยมันก็ยัง ยังนานอยู่ดีเนาะใช่ไหมทีนี้ปรับจาก สี่พัน เป็น แปดพัน อัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ถามว่ากว่าเราจะได้ล้านแรกเนี่ยจาก สิบหก ปี สิบเอ็ด ปีเราจะลดระยะเวลาเหลือแค่ เจ็ด ปีกับอีก สอง เดือนแค่นั้นเองนะครับมันก็เร็วขึ้นนะครับ ทีนี้บอก ผมออมเก่งเอาไปเลยหมื่นหนึ่งอัตราผลตอบแทน สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เราจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ หก ปีกับอีก หนึ่ง เดือนเท่านั้นนะครับในการได้ หนึ่ง ล้านแรกนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือถ้าเราสังเกตดีๆ เราจะเห็น factor นะครับอยู่ สาม ตัว ตัวแรกก็คือในเรื่องของเงินต้นนะครับ ก็คือตัว สองพัน สี่พัน แปดพัน หนึ่งหมื่น เนี่ยแหละครับ ตัวที่ สอง ก็คือตัวอัตราผลตอบแทนนั่นคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ แล้วก็ตัวที่ สาม ก็คือผลสะท้อนจาก สอง ตัวแรกก็คือเรื่องของระยะเวลาเนาะยิ่งเงินลงทุนเราเยอะนะครับ อัตราผลตอบแทนสูง แล้วก็เป้าหมาย หนึ่ง ล้านเนี่ยยิ่งทำให้ระยะเวลาเนี่ยมันยิ่งแคบลงนะครับนะฮะอันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะครับ แต่ว่าประเด็นสำคัญที่เราจะพูดกันใน อี พี นี้ก็คือว่าทำไมเงินล้านต่อไปถึงเร็วกว่าเงินล้านแรก เราจะคิดเหมือนกันไหมว่าเออจริงๆแล้วเนี่ยหนึ่งล้านหนึ่งล้านแรกมันอาจจะนานหน่อย แต่ว่าล้านที่สองเนี่ยมันอาจจะเร็วกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ ทีนี้เราไปดูเรื่องของตัวตัวอย่างกันดีกว่านะครับ ว่าจริงๆแล้วเนี่ยล้านที่สองเนี่ยมันจะมาเร็วกว่าล้านแรกได้ยังไงนะครับ ก็คือ หนึ่ง ล้านแรกเนี่ยเรายังคงอยู่เนาะแล้วก็ยังคงลงทุนต่อไปนะครับ ถ้าเราลงทุนทุกเดือนเดือนละ สองพัน เนี่ยแล้วก็อัตราผลตอบแทนที่คาดหวังเหมือนเดิมก็คือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับล้านที่สองเนี่ยเราจะใช้ระยะเวลาประมาณ ห้า ปีกับอีก เก้า เดือนนั่นเองนะครับ ทีนี้ถ้าเราเปลี่ยนจาก สองพัน มาเป็น สี่พัน นะครับ พร้อมกับอัตราผลตอบแทนเท่าเดิมคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลงไป สี่พัน นะครับล้านที่สองเนี่ยจะใช้ระยะเวลาเพียงแค่ ห้า ปีกับอีก สอง เดือนเท่านั้นนะครับ ทีนี้เพิ่มมาเป็น แปดพัน นะครับแปดพัน พร้อมกับอัตราผลตอบแทนเท่าเดิมครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ล้านที่สองอยู่ที่ใช้เวลาเพียงแค่ สี่ ปีกับอีก หนึ่ง เดือนเท่านั้น ทีนี้เราใส่ไปครับ หนึ่งหมื่น อัตราผลตอบแทนเท่าเดิมคือ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะมีฐานอยู่แล้ว หนึ่ง ล้านนะครับ เราจะได้ล้านที่สองนะครับ ใช้ระยะเวลาเพียงแค่ สาม ปีกับอีก แปด เดือนเท่านั้นครับท่านผู้ชม ก็ถือว่า โอ้ยังไม่ถึงแบบบอลโลกหนึ่งสมัยเลยนะครับ เราก็มีเงินล้านที่สองแล้วนะครับ ซึ่งนับว่า เร็วมากๆเลยนะครับ อันนี้คือพลังของอัตราดอกเบี้ยทบต้นเนาะ ถ้าฟังมาถึงตรงนี้แล้วหลายคนอาจจะเริ่มตั้งคำถามแล้วนะครับว่าล้านที่สองเร็วขนาดนี้แล้วล้านที่สามที่สี่ที่ห้า มันจะเร็วกว่านี้อีกไหมนะครับ ก็ตอบตรงนี้ไว้เลยนะครับว่ามันก็ถ้าเรามีฐานเงินที่มันหนาอยู่แล้วนะครับ พร้อมกับในเรื่องของการเติมเงินลงทุนเข้าไปอย่างต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อัตราผลตอบแทนที่มัน คงที่หรือสูงคงที่หรือสูงมากกว่านั้นเนี่ยครับเชื่อว่าล้านที่สามที่สี่ที่ห้าก็จะใช้ระยะเวลาที่เร็วกว่าล้านที่หนึ่งล้านที่สองอย่างแน่นอนเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็ถ้าใครเนี่ยฟังแล้วนะครับรู้สึกว่าเอ้ยเคยทำแล้วแล้วก็เป็นแบบที่เราเล่าให้ฟังก็สามารถมาแชร์ประสบการณ์นะครับ โดยเฉพาะประสบการณ์หนึ่งล้านแรกหรือสองล้านแรกสามล้านแรกก็สามารถที่จะมาคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์แล้วก็กดติดตามนะครับรายการ Let's Brief ไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับชมคลิปตอนใหม่ๆนะครับที่เราจะมานำเสนอให้ทุกคนได้ฟังกันนั่นเองนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วก็ฝากติดตามรายการ Let's Brief ไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ